สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ยายเล่สิพามักปลาพี่น้อง ปลาโจกพี่น้องปลาโจกพี่น้องเคยได้ยินปลาโจกบ่ มักปลาสิหนึ่งเด้อค่ะ ยายก็สิเฮ็ดแบบ สูตรง่ายๆสูตรแบบพ่อแบบแม่พามักบ่ต้องใส่รสดอกรสดีใส่แต่ชูรสกับเกลือพี่น้อง นี่ค่ะชูรส เกลือพี่น้อง ซื้อเขามักมันจะเขาสิเฮ็ดสะอาดให้เฮาคือบ่พี่น้องเฮาซื้อมามักเอง อันนี้เป็นปลาน้ำโขงเด้อพี่น้อง ปลาน้ำโขงค่ะ บ้านยายจะกินแต่ปลาน้ำโขง โลละสองร้อยอันนี้ร้อยยี่สิบบาทยายซื้อ ตลาดนัดบ้านยายมื้อนี้วันเสาร์ เฮามักไว้ประมาณจัก สิบนาทีสิบห้านาทีเฮาจังนึ่งพี่น้องจัง อันนี้ มันจังเข้าพริกเข้าเกลือมันจังนัว มักเลยนึ่งเลยบ่นัวเด้พี่น้องปลา